เราจะเริ่มส่งหุ่นยนต์ไปใช้ชีวิตที่ดาวอังคารครับ ฟังไม่ผิดครับ เราจะส่งหุ่นยนต์ไปใช้ชีวิตที่ดาวอังคารในปี 2026 ครับ อีลอน มัสก์ครับประกาศว่าครับยาน Starship ของ SpaceX เนี่ยจะส่งหุ่นยนต์ Optimus ครับหุ่นยนต์ humanoid ไปดาวอังคารในปี 2026 ครับ จุดหมายคือครับใช้ช่วงที่โลกกับดาวอังคารเนี่ยโคจรมาใกล้กันที่สุดครับแล้วก็ส่งออกไปก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ 7-9 เดือน จนถึงดาวอังคารนั่นเอง การที่ส่งหุ่นยนต์ไปก่อนเนี่ยก็เพื่อครับสำรวจปูพื้นฐานครับและเตรียมสร้างบ้านหลังแรกก่อนที่มนุษย์จะตามไป Optimus ครับจะช่วยปลูกโซลาร์เซลล์ครับเก็บตัวอย่างดิน และทดสอบระบบแปลกใหม่บนดาวอังคาร เป้าหมายก็คือครับจะเริ่มส่งมนุษย์เนี่ยไปในปี 2029 ถึง 2031 ตามแผนของ Starship และการส่ง Optimus ครับคือก้าวแรกของแรงงานอวกาศครับที่อาจสร้างฐานอาณานิคม และผลิตทรัพยากรในอนาคต ถ้าช่วงปี 2026 ทำสำเร็จครับภาคมนุษย์ก็จะตามไปในปี 2029 ถึง 2031 ตามขั้นตอน นี่ไม่ใช่แค่ภารกิจไปถ่ายดาวอังคารนะครับแต่มันคือการเริ่มอารยธรรมใหม่ของมนุษย์ ฟังดูบ้านะครับแต่ถ้าอีลอน มัสก์เนี่ยทำได้จริงเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไปตลอดกาล